ได้เอาเสียไม่จ่าย
สวัสดีครับ อยู่กับผมเพชรสมหมายคุยมวยนะครับ ก็ประเด็นเดือดนะครับเมื่อคืนนะครับ คู่มวยชิงทุนนะครับ สี่แสน บาทนะครับ ก็หนุ่มเทศบาลนะครับ เจอกับฤทธิเดชนะครับผม ก็มีการประท้วงเกิดขึ้นนะครับ กรรมการชูมือไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการประท้วงนะครับ ไม่ยอมรับการตัดสินนะครับผม และมีนักมวยดังนะครับ ได้โพสต์ผ่านโซเชียลว่า
แบบนี้มวยก็แพ้ไม่เป็นนะดิ พอแพ้ก็ออกลูกโวยวาย พอชนะเขาก็ดีใจ อีกหน่อยมวยภูธรก็ไม่มีจัดหรอกถ้าเป็นแบบนี้ อีกอย่างชกเดิมพันชนะก็คือชนะ แพ้ก็คือแพ้ ให้มีน้ำใจนักกีฬาหน่อย นี่นะครับคือคำของยอดมวยพระจันทร์ฉายนะครับ
มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับของแสงมณีนะครับที่ขึ้นไปประท้วงแล้วสำเร็จนะครับผมก็เป็นบุคคลที่ขึ้นไปประท้วงอยู่ในบนเวทีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
จากเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผมขึ้นไปประท้วง ผมขอชี้แจงนิดนึงครับ มันทุเรศเกินไป มวยหมดยกสี่ เป็นมวยชิงดำกัน พอยกห้า มันมีจังหวะที่หนุ่มเทศบาลดึงหลบแข้ง แล้วฤทธิเดชเตะไปโดน เกือบเด้งออกจากเชือก ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นกรุงเทพเวทีมวยมาตรฐาน คือดอกนั้นมันจบราคาก็ยังเสมอแดง แต่พอกรรมการจับใบคะแนนชูมือให้หนุ่มเทศบาล มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ไม่พอใจ มันรู้สึกว่ามวยมันโดนปล้น มันล้อมกิน จนแบบทุเรศ พอผมขึ้นไปขอดูใบคะแนน กรรมการเขียนใบคะแนนแค่ยกเดียว แล้วก็สรุปในส่วนที่ผมผิด ผมก็ยอมรับผิด ขอโทษด้วยนะครับ แต่มันน่าเกลียดมาก เมื่อคืนเหมือนปล้นล้อมกินกันเกิน นี่ก็คือคำชี้แจงจากแสงมณีนะครับ อย่างว่านะครับวงการมวยไทยบ้านเรานะครับ มวยไทยภูธรตอนนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ผ่านมาเรื่องแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวครับ เรื่องแบบนี้นะครับไม่ว่าผลจะออกมาแบบไหนนะครับ กรรมการทั้งสามท่านนะครับให้คะแนนออกมาเนี่ยอยู่ที่เรานะครับจะเคารพการตัดสินใจของกรรมการหรือเปล่านะครับ ถ้าหากมันเกินไปจริงๆนะครับ ก็ขึ้นไปประท้วงเหมือนแสงมณีนี่นะครับผม แต่ยังว่าล่ะครับ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวยเวทีภูธรหรือเวทีมวยมาตรฐาน กรรมการก็ยกเลิกการตัดสินนะครับ ผมมองว่าการตัดสินของคณะกรรมการช่วงหลังๆนี้เริ่มไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วครับ บางครั้งบางทีเนี่ยกรรมการยังดูไม่ออกเลยนะครับ มวยสูสีเนี่ยจะออกไหนยังต้องไปดูเซียนนะครับ ว่าเซียนเนี่ยต่อมุมแดงหรือมุมน้ำเงินนะครับ ก็ให้คะแนนไปตามราคานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ กรรมการที่จะให้คะแนนตามอาวุธมวยไทยนะครับ ตามทรงมวยเนี่ยครับ ตามแม่ไม้มวยไทยจริงๆเนี่ยหายากแล้วนะครับ ช่วงหลังนี้ ผมอยากเห็นจริงๆนะครับ กรรมการที่ให้คะแนนตามอาวุธมวยไทยเนี่ยครับ จริงๆแล้วนะยังมีอยู่นะครับผม แต่เราไม่รู้นะครับว่ามันจะออกมาในศึกไหนตอนไหนเมื่อไหร่นะครับ วันดีคืนดีนะครับ ก็ตัดสินดีนะครับ บางวันก็ตัดสินไม่ดีนะครับ บ้านเรายังไม่มีมาตรฐานนะครับ อย่างรุ่มๆดอนๆอยู่นะครับ ตอนนี้ มาดูทางคอมเมนต์ของแฟนมวยกันบ้างนะครับ ว่าความคิดเห็นแฟนมวยส่วนมากนะครับ เป็นอย่างไรนะครับผมในเมื่อยอดมวยเนี่ยได้ออกมาพูดแล้วนะครับ อย่างพระจันทร์ฉายนะครับผม แล้วมาดูทางด้านคอมเมนต์แฟนมวยกันบ้างครับ แฟนมวยบางคนนะครับบอกพวกแพ้บ่เป็นนะครับ ก็หมายถึงว่าแพ้ไม่เป็นนะครับผม ผมดูตลอดนะครับ ยกห้าออกเสมอก็ดีที่สุดนะเนี่ยครับผมบางคนมองเสมอนะครับ ก็จะมีบางคนนะครับบอกว่าถอยหลังไปอีกก้าว บางคนก็บอกว่าต่อไปก็เดิมพันเยอะๆครับ จับกลุ่มใหญ่ๆไปทีละเป็นร้อยคน พอแพ้ประท้วงชนะก็กินเลย โอ้โห ประมาณนี้นะครับผม เรามาดูคลิปวิดีโอกันนะครับ นี่นะครับผมกรรมการหยิบใบคะแนนแล้วชูมือไปที่หนุ่มเทศบาลนะครับ นี่พี่เลี้ยงนะครับผมขึ้นมาดีใจกันนะครับเซียนมวยนะครับ คนที่ใส่เดิมพันขึ้นมาโอ้โหก็ดีใจกันครับ ในขณะที่มุมน้ำเงินนะครับผมก็มีทางด้านแสงมณีสอเทียนโพเดิมนะครับ และพรรคพวกอีกมากมายนะครับ ขึ้นมานะครับ ประท้วงคณะกรรมการนะครับผมนี่ครับดูสีหน้านักมวยนะครับฤทธิเดชนะครับผมก็ไม่ค่อยพอใจในการตัดสินเท่าไหร่นะครับ แฟนมวยบางคนเนี่ยครับมองว่าหน้าเสมอดีที่สุดนะครับโอ้โหชนะมาก็ไม่เข้าหูเข้าตาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็มีการ ประท้วงเกิดขึ้นนะครับ ก็ดูนะครับตามภาพนั่นแหละครับผม นี่นะครับผม ทางด้านหนุ่มเทศบาลนี่แสงมณีนะครับ ก็ขึ้นไปขอดูใบคะแนนคณะกรรมการนะครับ เข้าไปอธิบาย นี่นะครับ ก็บอกใจเย็นๆก่อนไอ้น้องนี่ ชี้หน้ากรรมการด้วยนี่ครับ วงการมวยบ้านเรานะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับมันเป็นแบบนี้นะครับ ถือว่าไม่เคารพการตัดสินของคณะกรรมการนะครับ หรือว่ากรรมการตัดสินไม่ดีนะครับ ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ คอมเมนต์มาครับ รู้สึกยังไงกันบ้างนะครับผมมีข้อคิดอะไรดีๆ ที่จะไปแนะนำคณะกรรมการคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็คอมเมนต์ของพวกท่านนะครับ ผมก็จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ กับวงการมวยของบ้านเรานะครับผมตอนนี้ในโลกโซเชียลนะครับ ก็โพสต์กันเต็มไปหมดนะครับผมเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยครับเดิมพันมวยเดิมพันเนี่ยควรจะตัดสินให้เด็ดขาดนะครับผมมาฟังจังหวะที่กรรมการยกเลิกการตัดสินนะครับ เรามาฟังพร้อมกันครับ
เรามีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่ยืนประกาศคือประธานเทคนิคว่า ผลเป็นอย่างไร
ขออนุญาตประกาศนะครับ มวยคู่นี้ไม่มีการแข่งขัน นี่คือการใช้คำที่ถูกต้องนะครับตามพรบมวยสี่ศอกครับมวยคู่นี้ไม่มีการแข่งขันครับ
นี่นะครับ คณะกรรมการก็บอกว่ามวยคู่นี้ไม่มีการแข่งขัน แต่ที่จริงนะครับแข่งขันไปแล้วนะครับ ต้องพูดว่าไม่มีการตัดสินนะครับผม หรือว่าคู่นี้ยกเลิกการตัดสินนะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับ ก็อยากให้วงการมวยบ้านเรานะครับ ในประเทศของเราเนี่ยเจอกรรมการที่ดีที่มีคุณภาพนะครับผม และเซียนมวยหรือว่าคู่มวยเนี่ยที่ดีออกมานะครับ ผมอยากเห็นวงการมวยบ้านเราพัฒนานะครับ ถึงเอาความจริงเรื่องจริงมาพูดนะครับผม วันนี้เพชรสมหมายคุยมวยขอลาไปก่อนนะครับ ฝากพี่ๆแฟนมวยทุกคนนะครับผม กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ